บัดนี้ ถึงกำหนดการที่จะได้ประกอบพิธี สรีระสังขารพระเดชพระคุณท่านนะครับ คณะศิษยานุศิษย์ทั้งที่เป็นฝ่ายบรรพชิต ทั้งที่เป็นฝ่ายฆราวาสได้ร่วมแรง ร่วมพระราชทานเพลิงศพเป็นการถวายเกียรติแด่พระเดชพระคุณท่าน เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์ ที่จะแสดงออกต่อครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ในวันนี้ก็มี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพโมรีนะครับ เป็นประธานจัดงานซึ่ง ท่านเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัด เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้ว ธรรมยุทธ์นอกจากนั้นก็มีคณะสงฆ์ ทางฝ่ายคณะธรรมยุทธ์และคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะครับในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง หรือที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ได้มาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีในวันนี้นะครับอย่างมากมายทีเดียว นอกจากนั้นก็มีคณะข้าราชการ ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีของเรา โดยส่วนใหญ่นะครับนำโดยท่านวันลบประวัติวงศ์อดีตปลัดจังหวัดสระแก้ว นะครับได้ให้เกียรติแต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกสอยสำหรับสมณสารูป ที่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนีได้เคยใช้สอย ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติพระเดชพระคุณท่านในวันนี้ นอกจากนั้นก็มีคณะข้าราชการ ที่แต่งเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์เป็นจำนวนมาก ได้ให้เกียรติมาร่วมในขบวนอัญเชิญ สรีระสังขารนะครับในวันนี้ เมื่อ ได้นำสรีระสังขารพระเดชพระคุณท่านเวียนรอบเมรุแล้วก็จะเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เพื่อรอเวลาประกอบพิธีในบ่ายวันนี้ตามลำดับนะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะถึงงานวันนี้นั้นก็ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือ ของทุกภาคส่วน ที่ได้จัดเตรียมสถานที่อันสำคัญนะครับที่จะประกอบพิธีการอันสำคัญในครั้งนี้ มาเป็นระยะเวลา แรมเดือน2 เดือนนะครับโดยเฉพาะการจัดเตรียมสถานที่ การจัดเตรียมความพร้อมต่างๆนะเกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธา ที่มีต่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนี นะครับในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ทุกท่านได้อาศัยร่มโพร่มไทรของพระคุณเจ้า นะครับท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูง นะเป็นพระที่ชอบสงเคราะห์ เป็นพระที่ชอบการให้การช่วยเหลือผู้อื่น ท่านเป็นพระเถระที่มีอัธยาศัยงดงามการพูดการจาของท่านเรียบร้อย นะครับท่านเป็นพระที่พูดน้อยสักนิดหนึ่งเหมือนกับ สายปฏิบัติโดยทั่วๆไป ท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนีนั้นท่านก็ได้รับการอุปสมบทโดยมีหลวงพ่อพุทธานิโย นะครับหลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวันเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านก็บวชที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็อยู่ที่ อำเภอกบินบุรีแห่งนี้มาเป็นระยะเวลาช้านาน นะครับ ในวันนี้ท่านได้ละสังขารไป ด้วย เป็นไปตามกฎธรรมชาตินะครับทุกคนที่เกิดมาแล้ว เมื่อเกิดมาแล้วที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั้นไม่มี เพราะว่า ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายทั้งสี่ประการนี้ก็เป็นสัจธรรมของชีวิต นะ สัจธรรมนั้นก็คือความจริงนะครับ ความจริงไม่มีใครที่จะหลุดพ้นไปได้ไม่มีใครรอดพ้น คนเราเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นเพราะเกิดกับตายเป็นของคู่กัน เกิดมา100 คนก็ตาย100 คน เกิดมา1 ล้านคนก็ตาย1 ล้านคนความตายกับความเกิดเป็นของคู่กัน นะครับทุกชีวิตก็เป็นเช่นนี้เสมอ นะครับแม้แต่พวกเราทุกคนก็มีสภาพเช่นเดียวกันไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่วันนี้ท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนี ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลเป็นพระเถระ ที่เราให้ความเคารพนับถือท่านได้ละสังขารจากโลกนี้ไปตามสัจธรรมของชีวิต เราในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์ ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เป็นการตอบแทน พระคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ล่วงไปแล้วนะครับ ในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการเวียนเมรุ ครบ3 รอบอีกเล็กน้อยนะครับจัดเตรียมเครื่อง อัฐบริขารตั้งไว้ในที่อันสมควร เป็นการเชิดชูเกียรติเป็นการเชิดชูคุณงามความดี นะครับของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนี นะครับท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนีนั้น ท่านดำรงตำแหน่งสุดท้ายเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วธรรมยุทธ นะครับ ในธรรมเนียมของพระนั้น ในขณะที่ดำรงตำแหน่งอยู่ ถ้าหากว่าท่านมรณภาพลง ก็จะใช้คำว่าเป็นอดีตนะครับจะใช้คำว่าเป็นอดีต ท่านเจ้าคุณพระปราจีนมุนีก็เช่นเดียวกัน ท่านมรณภาพในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัด ปราจีนบุรีสระแก้วธรรมยุทธ์นี่แหละ แต่ธรรมเนียมของพระเมื่อมรณภาพแล้วก็ถือว่าพ้นจากตำแหน่ง นะครับพ้นจากตำแหน่ง นะครับ สำหรับในคณะธรรมยุทธ์เองเนี่ยนะครับถ้าหากว่ายังไม่ทำการ ฌาปนกิจสรีระก็ยังถือว่าอยู่ในตำแหน่ง นะครับก็จะเรียกว่าเป็นเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วธรรมยุทธ์ นะครับแต่ในส่วนของฝ่ายฆราวาสเอานะครับถ้าหากว่าตายในตำแหน่งก็ยังเรียกตำแหน่งเดิมอยู่นะครับ ช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการเวียนเมรุ นะครับนำสรีระสังขารและหีบทองทึบขึ้นตั้งบนจิตกาธานแล้วเจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมเครื่องอัฐบริขารสัญญาบัตรพัดยศ นะสิ่งต่างๆที่เป็นการเชิดชูเกียรติ พระเดชพระคุณท่านนะขึ้นตั้งเพื่อประกอบในพิธีในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณคณะข้าราชการ ที่แต่งเครื่องแบบปกติขาวทุกท่านนะครับที่ร่วมในพิธีอัญเชิญสรีระสังขารเวียนรอบเมรุในช่วงบ่ายวันนี้นะครับช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญได้พักผ่อน ตามอัธยาศัยไปพลางๆก่อนนะครับหลังจากนั้นในช่วงบ่าย ประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเข้าสู่พิธีการอันสำคัญนะครับ